สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ มาเฉพาะหลัก10และหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับก็เป็นสูตรใหม่ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดใหม่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าสูตรที่ลงให้นะครับมันจะมีสูตรไหนเข้าบ้างนะครับบางครั้งสูตรที่เลือกมานะครับมันก็จะมีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ ก่อนจะไปดูสูตรวิ่งบนตัวเดียวที่มา10หน่วยบนนะครับย้อนไปดูสูตรวิ่งบนสูตรเก่ากันนิดนึงนะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับ จะมีสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับที่ผมเคยลงให้3สูตรแล้วมันก็เข้าตั้งแต่งวดที่ออก951เนี่ยมันเข้ามาตั้งแต่งวดนี้แล้วนะครับแล้วก็งวดล่าสุด มันก็เข้าอีก1สูตรนะครับก็คือสูตรที่1ผลรางวัลงวดที่ผ่านมามันออก990นะครับ990สูตรที่2กับสูตรที่3หลุดนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็จะมาคำนวณสูตร แรกนะครับสูตรที่1เนี่ยนะครับว่างวดใหม่สูตรนี้มันจะได้เลขอะไรนะมันจะมาต่อ มันจะเข้าต่อหรือเปล่านะครับ17งวดแล้วจะเป็นงวดที่18นะครับ วิธีการคำนวณของสูตรวิ่งบนตัวเดียวสูตรนี้ก็ใช้หลักหมื่น บวกร้อยบน2ครั้งนะครับบวก10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก3คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ มาดูงวดใหม่เนาะมาดูคำนวณสูตรนี้ก่อนนะครับ ก็จะใช้ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลข5บวกหลักร้อยบน2ครั้ง99 18บวก10บนเลข9บวกหน่วยบนเลข0บวก9บวก0นะครับ บวก9บวก0แล้วบวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับ2บวก2ได้4บวกหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับเลข6บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะเลข8บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข1ตำแหน่งสุดท้ายบวก3 5บวก18ได้23นะครับ23บวก9นะครับได้32 32บวก4 36 36บวก6นะครับ42 42บวก8 50 50 51 51บวก3ได้54 สูตรนี้ได้เลข4นะครับ สูตรวิ่งบนตัวเดียวสูตรเก่านะครับที่เข้ามาแล้ว17งวดนะครับมันได้เลข4ในงวดวันที่1ธันวาคมไม่รู้มันจะเข้าต่อหรือมันจะหลุดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก873นะครับ ก็เข้ายาวมานะครับจนมาถึงงวด990ก็ยังเหลือแค่สูตรเดียวเนาะ สูตรที่2กับที่3หลุดนะครับไม่เข้า สูตรเก่าผ่านไปนะครับคราวนี้มาดูสูตรใหม่นะครับ แนวทางใหม่ สูตรนี้จะมาเฉพาะหลัก10และหลักหน่วยเท่านั้นนะไม่เกี่ยวหลักร้อยนะครับ ก็เป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำเอาไว้นะมาดูวิธีการคำนวณทั้ง3สูตรนะครับ สูตรแรก ใช้หลักแสนบวกหลักพันนะครับบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10หน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1นะครับบวก5คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับสูตรที่2หลักแสนบวกหลักพันบวก10บนบวกหน่วยล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ บวก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวก3คงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวสูตรที่3หลักแสนบวกหลักพันบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง2ครั้ง บวกร้อยหน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวก10ท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2และบวก7คงที่ ได้ตัวเดียวเหมือนกันทั้ง3สูตรแล้วก็จะมาเฉพาะ10หน่วยเท่านั้นนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก530นะครับสูตรแรกสูตรที่2และสูตรที่3เนี่ย มันได้เลขเดียวกันหมดเลยนะครับ ได้เลข3เหมือนกันหมดดังนั้นเลข3เนี่ย มาได้เฉพาะหลัก10หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ชื่อสูตรก็บอกอยู่ว่ามา10หน่วย จะไม่เกี่ยวหลักร้อยนะครับงวดแรกนี้เข้าที่หลัก10บนนะครับ งวดแรกเข้าที่หลัก10บนทั้ง3สูตรเลยนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่1กับสูตรที่2ได้เลข5นะครับสูตรที่3ได้เลข3ดังนั้นก็จะมีตัวเลข5กับ3แต่ไม่รู้จะมา ตัวไหนหลัก10ตัวไหนจะหลักหน่วยนะแต่มันก็ไม่ยากนะผมตัวหนึ่งจะอยู่หลัก10แน่นอนตัวหนึ่งก็จะอยู่หลักหน่วยนะแต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนดังนั้นก็อาจจะเป็น53หรือ35นะครับ ออก453นะครับเห็นไหมครับ10เป็นเลข5หน่วยเป็นเลข3นี่ตรงเลยนะครับ53งวดถัดมานะครับออก782นะครับ มีเลข2เหมือนกันทั้ง3สูตรนะครับงวดนี้ ก็อาจจะเลือกยากเนาะเพราะว่าไม่มีตัวจับนะครับมันได้เลข2ตัวเดียวไม่รู้จะอยู่10หรืออยู่หน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับ คำนวณได้เลข8เหมือนกันทั้ง3สูตรนะครับ8 8 8นะครับผลรางวัลออก478 8มันเข้าที่หน่วยบนนะครับงวดนี้ก็เข้าหลักหน่วยงวดก่อนก็เลข2เข้าหลักหน่วยนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข1เลข2เลข1ผลรางวัลออก8 1 2นะครับ ถ้ามันได้2ตัวแบบนี้ก็แสดงว่าตัวหนึ่งจะอยู่หลัก10ตัวหนึ่งจะอยู่หลักหน่วย ก็เข้าทั้ง3สูตรนะครับ1หลัก10 2หลักหน่วย นี่นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้202นะครับ ผลรางวัลออก202งวดนี้เข้าตรงทั้ง3หลักเลยนะครับ แต่เราไม่นับหลักร้อยนะแต่บังเอิญว่าเลขหลักร้อยกับหลักหน่วยมันตัวเดียวกันนะครับ นี่202นะครับ เราก็จะได้0กับ2แค่นั้นแหละนะครับ ก็ออกตรงเลยนะงวดนี้นะครับ202งวดถัดมานะครับ ออก446นะครับ งวดนี้ได้เลข6เหมือนกันทั้ง3สูตรงวดนี้เราอาจจะไม่มีตัวจับนะครับ ต้องไปเดาทางว่า6จะมา10หรือหน่วยออกหลักหน่วยนะครับ เลข6เข้าที่หน่วยบน ก็ถูกทั้ง3สูตร มาดูงวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้5 1 1นะครับ อย่างนี้เราจะง่ายนะครับถ้าเพราะว่ามันมีตัวเลขอยู่2ตัว เราอาจจะจับได้แค่5 1หรือ1 5นะครับ เพราะมันจะอยู่10กับหน่วยเท่านั้นนะครับ ผลรางวัลออก951นะครับเห็นไหมครับ เข้าตรงนะครับ5กับ1มาตรงในหลัก10หลักหน่วย มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรแรก เลข0สูตรที่2เลข0สูตรที่3เลข9ดังนั้นมันมีตัวเลข2ตัวนะครับ เราก็รู้เลยว่า ตัวหนึ่งละ10ตัวหนึ่งจะหลักหน่วยนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนอยู่หลัก10หลักหน่วยนะ ผลรางวัลดอก9 9 0นะครับงวดนี้ก็มาครบเลยนะครับ0อยู่หลักหน่วย สูตร1สูตร2นะครับ เป็นเลข0อยู่ที่ตำแหน่งหน่วยบน ส่วนเลข9อยู่ที่หลัก10นะครับ แล้วก็บังเอิญไปอยู่หลักร้อยด้วยนะครับ สถิติย้อนหลังนะครับ ก็เข้าดีทั้ง3สูตรนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9งวดรวดนะครับ คราวนี้จะมาคำนวณงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่1ธันวาคมนะครับ ว่าสูตรวิ่งบนตัวเดียวมาเฉพาะ10หน่วยเนี่ย ทั้ง3สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับเผื่อบางท่าน กำลังมองหาแนวทางนะครับ ว่างวดใหม่นี่จะเอาตัวไหนนะครับ 2-3 สูตรนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ มาดูสูตรแรก หลักแสนเลข5บวกหลักพันเลข7บวก10บน บวกหน่วยบนนะครับ ดังนั้นบวก9บวก0บวก9บวก0แล้วบวกหลัก10หน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับ1บวกกัน3ครั้งได้3แล้วบวกหน่วยหน้าครั้งที่2นะเลข6บวก6บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1บวกหลักร้อยนะครับโทษทีบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1แล้วบวกหลัก10ท้ายครั้งที่1ดังนั้นจะบวก7บวก7นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายจะบวก5นะครับ บวก5คงที่ มารวมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ5บวก7ได้12นะครับ12บวก9ได้21 21บวก3ได้24 24บวก6 30 30บวก7 37 37บวก7เป็น44 44บวก5เป็น49นะครับ ดังนั้นสูตรที่1ได้เลข9นะครับ เลข9ก็สวยนะครับงวดนี้ แต่มันจะมาหลักไหนนะครับระหว่างหลัก10กับหลักหน่วยนะงวดก่อนออกหลัก10ไปแล้วนะครับงวดนี้ต้องดูอีกทีว่า9มันจะอยู่หลักเดิมหรือมันจะอยู่หลักหน่วยนะครับเอามาดูสูตรที่2ก่อนนะครับ สูตรที่2ใช้หลักแสนนะครับเลข5บวกหลักพันเลข7บวกหลัก10บนเลข9บวกหน่วยล่างเลข4บวกร้อยหน้าครั้งที่1เลข4แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข7บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ7 7 14บวก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้ง6 6 12ตำแหน่งสุดท้ายบวก3คงที่นะครับ5บวก7ได้12 12บวก9ได้21นะครับ21บวก4เป็น21บวก4เป็น25 25บวก4 29 29นะครับบวกอีก7 36 36บวก4 40 40เป็น50 50บวก12เป็น62 62บวก3เป็น65นะครับ สูตรที่2ได้เลข5นะครับ ตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ สูตรนี้ได้เลข5เลข5ถ้ามาไม่รู้จะอยู่หลักไหนเหมือนกันหรือจะมาคู่กับเลข9นะครับ9559หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมาดูสูตรที่3ก่อนนะครับสูตรที่3จะได้เลขอะไรนะครับใช้หลักแสนเลข5บวกหลักพันเลข7บวกหลักหน่วยบนเลข0บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ4บวก4ได้8บวกร้อยหน้าครั้งที่1เลข4บวก10หน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับ1บวก1จะได้2บวก10ท้ายครั้งที่1เลข7บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข9ตำแหน่งสุดท้ายจะบวก7นะครับ บวก7คงที่5บวก7ได้12นะครับ12บวก8ได้20 20บวก4 24 24บวก2 26 26นะบวก7 33 33บวก9 42 42บวก7 49ครับ ได้เลข9ดังนั้น สูตรที่1เอาสูตรที่3กับสูตรที่1ได้เลขเดียวกันนะครับได้เลข9ดังนั้นตัวเลขมีอยู่แค่2ตัว ระหว่าง959นะครับไม่รู้มันจะออก95หรือจะเป็น59นี่นะครับมันกลับเรียบร้อยนะครับ9559ทั้ง3สูตรเป็นข้อมูลที่ผมทำสถิติไว้ในงวดที่ผ่านมานะครับแต่ไม่รู้ว่างวดใหม่มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ สูตร10หน่วยบน1ตัวนะครับ ทำจดไว้อยู่ทันได้แค่7สูตรนะครับแล้วก็ มัน หลุดไป อยู่4สูตรผ่านด่านอยู่แค่3สูตรนะครับคือสูตรแรกได้เลข9สูตรที่2ได้เลข5นะครับแล้วก็สูตรที่6เนี่ย ได้เลข9ก็คือข้อมูลที่ผมลงให้ดูในวันนี้เองนะครับแต่ในงวดวันที่1ธันวาคม ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับหรือมันจะหลุดก็ไม่ทราบเหมือนกัน เห็นว่าข้อมูลน่าสนใจนะครับ ตัวเลขมันก็สวยนะครับทั้ง9ทั้ง5ก็เลยเอามาลงแบ่งปันให้ดูนะครับเผื่อใครอยากจะได้นะครับแต่ถ้าไม่ชอบผ่านไปก่อนนะครับแต่ถ้าไม่ชอบผ่านไปก่อนนะครับเพราะโดยส่วนตัวก็ไม่ชอบไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันจะออกตัวไหนในงวดที่จะถึงนี้นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ แต่มันสวยทั้ง2ตัวเลยเนาะทั้ง9ทั้ง5นะครับ ซึ่งสูตรเก่า วิ่งบนมันก็มี9อยู่นะครับมี9อยู่ หรือมันจะมาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเดี๋ยวลองเปิดย้อนหลังดูนะมันจะมีสูตร ที่ได้ มีเลข9อยู่นะ นี่นะครับ สูตรวิ่งบน2ตัวนะครับสูตรเก่าเนี่ยนะครับเข้าทั้ง9ทั้ง0นะครับที่ลงให้ งวดนี้มันได้8กับ9นะไม่รู้มันจะเป็นเลข8หรือมันจะเป็นเลข9นะครับ แต่สูตร3ตัว ที่ลงให้เมื่อกี้นี่เป็นวิ่งบนตัวเดียว นะครับมันมี9อยู่2สูตรเลยนะครับมี9อยู่2สูตรเลย ก็น่าลุ้นนะ ดังนั้นก็อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมนะครับก็ไปตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่า ชอบหรือไม่ชอบชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับรอดูสูตรอื่น สูตรงวดใหม่ในงวดวันที่1ธันวาคมนี้นะผมมีสูตรเด็ดๆอีกหลายสูตรนะครับ แต่ก็ค่อยๆทยอยลงนะเพราะว่า ทำทั้งในทางลาวด้วยแนวทางไทยด้วยนะครับไม่ทันนะคนเดียวนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับคลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับอาจจะลงสูตรวิ่งล่างตัวเดียวให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ